The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูต้นไม้ต้นแรกของเรานะคะว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ก็คือวันนี้จะพามาดูต้นมอนสเตอร่าค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะพามาดูว่า เอ่อ วิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงดูแลยังไงนะคะ เดี๋ยวจะต้องพูดถึงก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกเลี้ยงต้นนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นต้นที่คิดว่าน่าจะเลี้ยงง่ายค่ะ เพราะว่าบวกกับสถานการณ์ตอนที่เราเลี้ยงมา มันเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ ก็ผ่านมาแล้วประมาณสักสองปีไหม เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยเริ่มแรกก็คือ มันต้องทำงานอยู่ที่บ้านตลอดใช่ไหมคะ ก็คือต้อง work from home ทีเนี้ยปกติแล้วเราจะได้ไปเที่ยวที่ที่ต่างๆใช่ไหม อยากจะไปเจอภูเขาต้นไม้อย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันขาดสิ่งเหล่านี้ไป วันๆเรานั่งอยู่กับหน้าจอคอม มือถือบ้างก็วนไปแบบนี้เรื่อยๆ มันก็เลยเกิดความที่มันรู้สึกเบื่อค่ะ ก็เลยอยากจะหาสีเขียวให้เพิ่มในพื้นที่ของในห้องนะคะ ก็คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้ามา แต่ทีเนี้ยด้วยพื้น พื้นที่ที่จำกัดอะ เราก็อาจจะเลือกต้นไม้ที่มัน มันเหมาะสมกับห้องเรานิดนึง เพราะว่าตอนที่เลี้ยงอยู่ที่เดิมนะคะ ห้องค่อนข้างที่จะมีแสงนะคะ ห้องใหม่ก็ ก็ต้องรอดูไปก่อนนะคะว่าจะรอดไหม ก็คิดว่าน่าจะรอดนะคะ เพราะว่าแสงรำไรน่าจะได้อยู่ ถามว่าเคยเลี้ยงต้นมอนสเตอร่าไหม ก็ไม่เคยค่ะ เพิ่ง เพิ่งเคยเลี้ยงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ลองศึกษาข้อมูลดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทดลองโดยการที่เลี้ยงเองนะคะ จะมีอยู่สองแบบก็คือว่ามันที่เป็นใบฉีกด้านหลังเนี่ย มันอาจจะฉีกเร็วหน่อย เพราะว่า เอ่อ เขาจะได้มาจากการที่ตัดข้อแล้วก็ เอ่อ ปลูกไปเลยนะคะ ก็คือการปักชำหรือว่าการปลูกไม่รู้ทีนี้ มันก็เลยจะทำให้ใบมันฉีกเร็วขึ้นค่ะ มันก็จะได้เป็น เอ่อ พอโตมามันก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ อันนี้เรียกว่ามอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะ ใบก็จะมีลักษณะที่ใหญ่แล้วก็ข้อสังเกตของมอนสเตอร่าไจแอนท์เนี่ย ตรงข้อตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง มันจะมี เอ่อ ที่เป็นคลื่นๆอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อสังเกตแล้วก็ตรง ตรงโคนตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีข้อที่เป็นของใบมันอะมันจะมีลักษณะที่เป็นข้อต่อที่ ชิดชิดกันนะคะ มันจะไม่ห่างกันเกินไป มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นพันธุ์ที่เลื้อยอะมันก็จะข้อที่มีความที่แบบยาวมากขึ้นนะคะ อันนั้นเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเลี้ยงแบบเอ่อชอบเลื้อยๆนะคะ ทีนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกต่างจาก ใบมันพันกันนะคะแป๊บนึง ต้นนี้ ต่างจากต้นนี้ก็คือว่าเขาจะได้จากการ เพาะเมล็ดค่ะ วิธีสังเกตก็คือมันจะมีใบเล็กๆเห็นไหมคะ มันจะมีใบเล็กๆที่เป็นใบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆของมัน แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีเนี้ย เอ่อเราจะต้องโตจนกว่ามันจะเต็มฟอร์ม แล้วมันจะมีใบแฉกๆเหมือนข้างหลัง ก็คือด้านหลังเนี่ยมันเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ว่าด้านหลังจะลัดขั้นตอนโดยการที่ตัดยอดแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ แต่ว่าต้นนี้เพาะจากเมล็ดแบบเล็กๆนะคะ อันนี้กำลังแตกยอดเลยค่ะ นี่ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ กำลังแตกยอดแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบให้ใบมันกางออกแบบนี้ เราก็สามารถ ใช้เชือกผูกเป็นเชือกฟางหรือว่าเชือกที่เป็น เส้นใยธรรมชาติหรอหรือว่าอะไรนะคะ ที่มันแบบ ไม่ไม่ใช้ลวดอ่ะ เราจะถ้าเราเคยใช้ลวดนะคะ เราก็ มัดทีเนี้ยมันทำให้ ก้านของใบอ่ะมันช้ำได้นะคะ เอ่อลองลองใช้วัสดุที่มันมีความนิ่มๆนิดนึง แล้วก็อาจจะใช้เป็นแกน ที่เอาไว้สำหรับผูกเชือกติดนะคะ ทีนี้ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะมีรากตรงนี้ อันนี้เรียกว่ารากอากาศค่ะ พอเขาโตขึ้นจะมีรากอากาศตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ ให้เรานำขวดน้ำแล้วก็ใส่กากมะพร้าวเข้าไปแล้วก็เอามาครอบไว้ตรงนี้ มันจะเหมือนกันเป็นการที่แบบเราจะมาล่อให้รากแก้วมันออกนะคะ หลังจากนั้นพอมันมีรากเล็กๆฝอยๆออกมาแล้ว เราก็จะสามารถตัดตรงนี้ แล้วก็เอาไปเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ วัสดุปลูกนะคะ ต้นมอนสเตอร่าเนี่ยชอบความ ที่แบบโปร่งๆ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้ กากมะพร้าวค่ะ แบบสับนะคะ อาจจะผสมเพอร์ไลท์หรือว่าใส่ปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปด้วย หรือใครจะผสมใบก้ามปูเข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วแนะนำว่าให้เป็นกากมะพร้าวที่ สับแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวเอามาปลูกตรงนี้นะคะ โอเค เอ่อ รู้ไหมคะว่าต้นมอนสเตอร่าเนี่ย เอ่อ ลักษณะพิเศษเขาก็คือ เขาจะมีใบที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆชีสที่เอาไว้ให้หนูกิน หนูในการ์ตูนนะคะ ที่ ที่มันจะชอบกินอ่ะ อันนั้นจะมี รูปร่างแบบคล้ายๆชีส แล้วก็บางคนก็บอกว่ามันเหมือนกับ ใบไม้ที่มีหน้าต่าง เหมือนแบบเจาะรูไว้เป็นหน้าต่างสำหรับใบไม้อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราเคยไปอ่านเจอในข้อความหนึ่งนะคะว่าทำไมมันถึงต้องมีไอ้ที่เป็นรูฉีกๆตรงนี้ เขาบอกว่า ต้นไม้อะค่ะมันเหมือนมีการปรับตัวหรือว่าต้องแบบเอาตัวรอดนะคะ ก็คือมันมีใบฉีกๆแบบเนี้ยเพราะว่า มันมีใบฉีกๆแบบเนี้ยเพราะว่า เอ่อ เวลาที่เขามีใบหรือว่าฟอร์มที่มันใหญ่ขึ้นน่ะ มันจะ โดนลมพัดอะ มันจะทำให้ใบฉีก ดังนั้นเขาจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีรูเพื่อที่ให้ลมมันผ่านไปนะคะ จะทำให้ใบเขายังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ ก็คงเหมือนกับ เวลาที่เราขับรถไปแล้วไปเจอพวกป้ายโฆษณาหรือป้ายที่ติดตามข้างทางที่เขาจะชอบเจาะเจาะที่เป็นไวนิลอะค่ะ อันนั้นก็เพื่อที่จะไม่ให้ป้ายมันขาดหรือว่ากันลมนะคะ ต้นไม้ก็คิดว่าคงเป็นเหมือนแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เรามาดูเรื่องการดูแลนะคะ ต้นไม้ต้นเนี้ยค่อนข้างที่จะชอบความชื้น ทีนี้การรดน้ำก็จะรดประมาณ สองถึงสาม วันครั้งนะคะ แต่เราอะเป็นคนที่แบบห้ามใจไม่ได้ เวลาดื่มน้ำเราจะต้องแบบเผื่อต้นไม้อย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบเทไปเรื่อยๆ เวลาดื่มน้ำจนมันเกิดทำให้เป็นแบบเนี้ยขึ้นมาค่ะ เป็นใบที่แบบขอบใบสีเหลืองๆอย่างเงี้ย เออ มันเกิดจากการที่มันกินน้ำเยอะเกินไป แต่บางครั้งมันก็อาจจะได้รับแสงเยอะเกินไป ใบก็จะออกเป็นใบน้ำตาลแบบเนี้ยค่ะ ก็คือลักษณะที่ มันเกิดจากการไหม้ นะคะ อันนี้เราตัดสินใจตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้สารอาหารไปเลี้ยงใบนี้มากเกินไป ให้มันไปเลี้ยงใบอื่นที่มันกำลังจะเติบโตขึ้นมานะคะ ก็ทำใจแล้วก็ตัดทิ้งค่ะ อืม ถามว่าต้นมอนสเตอร่าชอบแดดไหม เอ่อ ถ้าแดดตรงๆแล้วอาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบไหม้เหมือนที่บอกเมื่อกี้ แต่ว่าเขาจะชอบแสงแดดแบบรำไร แสงแดดรำไรก็คือแสงที่ลอดผ่านจากหน้าต่าง หรือว่าลอดผ่านจากต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เออ เขาจะชอบแบบนั้นนะคะ ทีนี้เราอะเคยปลูกต้นมอนสเตอร่าเนี่ยในห้องที่มีแสงน้อยมากๆ แต่ตอนแรกเขาจะแตกก็คือต้นน่าจะเป็นต้นนี้นะคะ ตอนแรกเขาจะมีใบอ่อนๆแบบนี้แหละ แต่พอเอาไปไว้ในห้องที่มันไม่มีแสงอะ ใบเขาก็จะห่อแบบ ไม่กางออกอะค่ะ เราก็เลยเอากลับมาไว้ห้องเดิม ทีนี้ใบก็เริ่มคลายออกก็กลายเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ทีนี้ มันมีครั้งหนึ่งที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป คือไม่ได้ตามสัดส่วนนะคะ มันก็จะทำให้ใบอ่ะมันมันโตก็จริง แต่ว่าใบมันก็จะมีความเป็นคลื่นๆแบบไม่สวยนะคะ ก็คือมันจะไม่สม่ำเสมอกันนะคะ จะเป็นแบบหยักๆ เหมือนผิวที่แบบขรุขระอะค่ะ มันจะไม่เรียบนะคะ ทีนี้ หลายคนก็ หลายคนก็เคยสอบถามมานะคะว่าทำไมใบที่เขาเลี้ยงที่บ้านน่ะไม่มีรู แบบนี้นะคะ ก็คืออาจจะต้องรอประมาณสัก ใบใหม่ขึ้นมาสัก สี่ถึงหก ใบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะมีเองค่ะ ถ้าเขาแบบเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ แต่มีพี่เคยแนะนำนะคะว่าให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังอ่ะครึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งลิตร เราก็เลยลองทำดู แต่ว่าเราไม่ได้ทำตามสูตรที่เขาบอกนะคะ เราใส่ไปหนึ่งฝา กับเอ่อฟอกกี้แบบนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้น้ำมันก็จะออกสีเหลืองๆอ่อนๆนิดนึง และทีนี้เราก็เขย่าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ฉีดพ่นไปที่ใบนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราฉีดเนี่ย จะเลือกเป็นตอนเช้านะคะ ที่เพื่อมีการสังเคราะห์แสง แต่ว่าเราจะฉีดก่อนที่เราจะรดน้ำเข้าไปนะคะ อันนั้นมันจะดูดซึมได้ดี ทีนี้เรา เราลองฉีดมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์อะ จากต้นที่ไม่เคยแตกใบหรือว่าแตกยอดอ่อนเลยอะ อย่างเช่นพวกกวักมรกต หรือว่าจะเป็นต้น เอ่อยางอินเดียอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเห็นผลเร็วมากเลย คือพอฉีดไปปั๊บ มันจะแบบ ค่อยๆแบบขึ้นมา เออ มันแบบ แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่เราเคยฉีดมาก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เรามาบอกนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถผสมได้กับวิตามิน บี ได้ด้วยนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง เอ่อ อันนั้นแหละค่ะ เราสามารถ สั่งซื้อได้เลย เอามาผสมกับ เอ่อ ที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นต้นไม้ได้เลยค่ะ แต่ทีเนี้ยหนึ่งอาทิตย์น่าจะฉีดได้ หนึ่งถึงสอง วันมั้งคะ แต่ว่าเราก็ฉีดเกือบทุกวันค่ะ ก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่ ถ้าผสมเยอะเกินไปใบอาจจะเหนียวนะคะ ใบไม้มันจะเหนียวเหนียวแล้วอาจจะทำให้มีมดมีแมลงมา ตามมาได้ค่ะ ทีนี้วิธีทำความสะอาดใบก็จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้อง เอ่อ ทำความสะอาดมัน เพราะว่ามันได้ เพราะว่าต้นมอนสเตอร่าเนี่ย เหมือนจะฟอกอากาศได้ใช่ไหม บางที ก็รู้สึกว่ามันจะมีฝุ่นมาเกาะเกาะใช่ไหมคะ บางทีก็มีขนของหมันเช้งหรือว่าเป็นกระต่ายอะค่ะ มาเกาะตามใบ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเช็ดหน้าใบของเขานะคะ ในการที่เราจะใช้ผ้าหรือว่าเป็นสำลีแบบแผ่นนะคะ แบบนี้ ใช้เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ ใช้น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็บีบแบบนี้ อุ้ยน้ำเยอะ ใช้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ ลองไปที่ใต้ใบ แล้วเราจะเช็ดตามแนวของใบนะคะ คือเช็ดลงด้านล่างแบบนี้ แบบนี้ค่ะ มันก็จะเห็นแบบคราบสกปรกนะคะ แบบนี้ เราก็จะเช็ดด้านนี้ด้วย เช็ดตามแนวของใบนะคะ เราจะไม่ถูๆแบบนี้นะคะ เราจะเช็ดแบบนี้ แบบไม่ใช่แบบเช็ดกระจกนะคะ ให้เช็ดค่อยๆเช็ด นี้ เราก็จะได้ใบที่สะอาดค่ะ หรือว่าเราจะเช็ดลงมาที่ก้านของใบด้วยก็ได้ ใบมันก็จะดู ดูแบบ สีเข้ม อ๋อไม่ใช่ ใบมันก็จะดูแบบสดชื่นมากขึ้นนะคะ เออ จบหรือยัง วันนี้ก็ หมดแล้วค่ะ วิธีแนะนำต้นมอนสเตอร่านะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครอยากจะลองเลี้ยงนะคะ เอ่อ สามารถทักมาปรึกษาได้เลยค่ะ เอ่อ เราอาจจะให้คำแนะนำได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งเคยเลี้ยงเหมือนกันค่ะ ก็อาจจะได้จากประสบการณ์ที่เราเคยเลี้ยงนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.